กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่ในช่องมีโคชิเช่นเคยก็หรือเรียกผมว่ากิจก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดของ Deck Profile Nation สีเหลืองหรือ Keter Century ครับ ตัวนี้เป็นฝั่งของHexa Orb Sorceress นะครับ หรือ Oracle Tank 3 ปีปัจจุบันนะครับผมโอเค ก็หลังจากที่ได้ของเสริมมาทำให้ deck Hexa Orb นะครับ เก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัว deck เขาเก่งขึ้นยังไง แล้วก็ใช้ของอะไรบ้าง เล่นยังไงใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปช่วงของ ride line กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะพูดถึง ride line ครับ ride line เนี่ยเกรด0ครับ อันนี้แล้วแต่เนาะใส่อะไรก็ได้ผมใส่เป็นตัวของเฮเกลียเพราะว่าเขาสวยนะครับ ต่อมาครับเกรด1ครับเกรด1คนนี้บอกว่าถูกเกรด2คนนี้ ride ทับครับ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบและมีเทคหนึ่งเป็น auto rear turn ละครั้ง บอกว่าเมื่อ drive check พบ trigger unit ครับ counter blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบเตะกลับเข้าใต้กองนะครับ ต่อมาครับเกรด2คนนี้ครับเกรด2คนนี้บอกว่าเมื่อถูกHexa Orb ride ทับนะครับดู3ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเรียงไปไว้บนสุดตามใจชอบนะครับส่วน skill หนึ่งเป็น auto นะครับบอกว่าเมื่อลงสนามช่อง rear guard ดูใบบนสุดจากกองการ์ดเรา1ใบสามารถแปะไว้บนกองหรือแปะไว้ใต้กองได้ ถ้าแปะไว้ใต้กองตัวมันบวก2,000จนจบ turn นั่นเองนะครับต่อมาครับเป็น Hexa Orb Sorceress นะครับผมเขามีถึง2 skill ครับ skill แรกเป็น auto vanguard นะครับเมื่อถูกอะไรนะแป๊บนึงนะลืมละเมื่อคุณ drive check เจอ trigger unit นะครับ rear guard ของเรา1ใบบวกหมื่นจนจบ turn นะครับก็ไม่ตี turn ละครั้งนะครับก็คือทำได้เรื่อยๆนั่นเอง ส่วน skill หนึ่งครับเป็นจุดเด่นของเขาเนาะคือ active vanguard turn ละครั้ง บอกว่า ถ้าคุณเคย persona ride turn นี้นะครับ counter blast 1 soul blast 1ครับ แสดงคีหรือ front trigger จากมือเรา1ใบครับไปแปะไว้บนสุดจากกองการ์ดเรานะครับแล้วก็ตัวมันจะบวก1 drive จนจบ turn นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับแต่ว่าข้อเสียคือค่า cost มันค่อนข้างเยอะนะครับคือบาโซเนี่ยมันเป็นค่า cost มันค่อนข้างหนักมากนะครับผมแต่ว่าในนี้มีตัวคืนคอร์สแล้วนะครับผมอ่ะตัวคอร์สจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูที่ตัว main deck กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะตัว main deck ครับผมจะไล่จากเกียร์3ไปถึงเกียร์0ก่อนนะครับอ่ะเกียร์3ใบแรกนะครับอันนี้แน่นอน Hexa Orb เรา Hexa Orb เราใส่3ใบก็พอนะครับแล้วก็เป็นออเดอร์ใบนี้ครับผมอันนี้ใส่2ใบนะครับสำหรับตัวของออเดอร์ผมเรียกว่าHexa Orb เวอร์ชันออเดอร์แล้วกัน skill ก็ค่าคอคล้ายๆกันกับ Hexa Orb เลยคือ counter blast 1 soul blast 1ครับแสดง Critical Trigger หรือ Front Trigger จากมือเรา1ใบครับเพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับถ้ามันกับแข่งเป็นเกียร์3สูงกว่านะครับแล้วก็นำจั่วการ์ด1ใบก่อนแล้วก็เอาการ์ดที่แสดงจากค่าคอของการ์ดเนี้ยแปะไว้บนกองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวทำให้เราได้ไดโมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เกียร์3ก็ประมาณนี้นะครับใครจะไปใส่ตัวฟอร์ซัสที่แบบว่าตีฮิตได้หงาย dam soul charge ก็ได้แต่ผมดูทรงว่า deck นี้มีตัวคืน cost แล้วล่ะนะครับไปดูที่ฝั่งของเกียร์2กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเกียร์2ครับก็พูดถึงใบใหม่ก่อนเลยนะครับเขาชื่อว่า เขาชื่อว่าอะไรวะออกทาเล่เซลัสเอ้ยไม่ใช่เซลัสไว้ดิซอสเลสออกคาเทเซลัสเซลัสวาซันออกคาเทซอสเลสนะครับผมเขามีถึง2 skill นะครับเป็น auto rear guard นะครับบอกว่าเมื่อลง rear นะครับถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3สูงกว่าที่มีคำว่าเฮซคอฟในชื่อการ์ดนะครับ counter blast 1ดู2ใบบนสุดจากกองเลือกการ์ดจากที่ดูไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไว้บนกองตามใจชอบนะครับแต่หากเราหยิบการ์ดขึ้นมือ2ใบจากที่เราเปิด top กองจากตัวเนี้ยเราจะเอามือ1ใบกลับเข้าใต้กอง ก็สามารถเอาวนพวกคี heal หรือ over trigger ที่มันเผลอจั่วขึ้นมือ ตอนเริ่มต้นไอ้ ride phase ก็ได้เริ่มต้น turn เราก็ได้นะครับผมสมมติจั่วได้ over ปุ๊บแล้วแบบว่ามีคนนี้อยู่ก็ลงมา blast หนึ่งเปิด2ใบนะครับแล้วก็ไม่เกิน2ใบขึ้นมือเอาอะไรก็ได้กลับเข้าใต้กล่องส่วนมากจะเป็น over มากกว่า สมมติว่าถ้าเจอไอ้ตัวจั่วเจอนะครับเกมใบนี้ก็ใส่4ครับเอ้ยมี skill หนึ่งลืมเลยเป็น auto rear บอกว่าเวลามันตีถ้าเคย persona ride turn นี้บวก5,000จนจบ turn ก็สามารถ stack ได้นะครับ ต่อมาครับเป็น promo เนาะอันนี้ promo งานจริงๆเขามาจากชุด BT06 นั่นแหละนะครับจริงๆเนี่ยเป็นระดับหัว R เอ้ยเป็นระดับหัว C นะครับนั่นคือระดับ common นั่นแหละแต่ผมมองว่าใบนี้มี skill ที่ดีมากนะครับบอกว่า auto เมื่อลงช่อง rear guard และ vanguard คุณติดชื่อ Sorceress ในชื่อการ์ดนะครับดู2ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนะครับเรียงไว้ตามใจชอบนั่นคือเรียงดู 2 แล้วก็เรียงไว้นะครับจากนั้นเนี่ย soul charge 1นะครับโอเคอันนี้ก็เอาเป็นตัวมาฟาร์ม soul เนาะเพราะว่าบางทีเฮกซาออฟเนี่ย soul มันก็หมดนะครับอันนี้ก็ใส่4ใบครับเป็นตัวฟาร์มเนาะต่อมาครับก็จะเป็นตัวของโอไว้นะครับ อันนี้เป็นอัศวินจากโกพาดินนะครับผมถึงแม้มันจะคล้ายๆก็ตาม บอกว่า auto เวลามันลง rear นะครับและ vanguard คุณติดชื่อ Hexa Off เซอร์ซเลสนะคือตัวเกียร์3มาแหละ soul blast 1ดู2ใบสุดจากกอง เลือกการ์ดจากที่ดูไม่เกิน2ใบเรียงไว้บนกองตามใจชอบนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น auto rear guard เมื่อ drive check พบ trigger unit นะครับ counter blast 1ตัวมันปัดหมื่นจนจบ turn ก็คือ stack ได้นะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะแสงอ่ะประมาณนี้เดินตัวมันเนี่ยค่อนข้างกิน blast เยอะถ้าเราผมว่าถ้าคุณ blast เหลือเนี่ยกด 2 รอบบวก20,000นี่ก็โอเคเหมือนกันนะสำหรับเบนี้นะครับผมอันนี้ก็เกียร์2ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ใครจะไปใส่เพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับ ต่อมาครับไปดูที่ฝั่งของเกรด1กันเลยดีกว่านะครับ เกรด1นะครับก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเริ่มจากใบแรกเลยนะครับ นั่นคือตัวของออเดอร์ก่อนนะครับก็คือ a m e n t a l i a Sanctitude นะครับหรือกระจกนั่นเอง แล้วก็เป็นPG ไม่ทิ้งมือนะครับ อันนี้ 3 ใบนะครับ ต่อมาเกรด1คนนี้ครับบอกว่า auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ drive check เจอ trigger unit นะครับ และก็ vanguard คุณติดชื่อ Sorceress คือ Hex of Sorceress นะครับในชื่อการ์ด counter blast 1 soul blast 1ครับเลือก rear guard คุณ1ใบ stand unit นั้นและ retire ตัวมันทิ้งนะครับ อันนี้ก็ทำให้ deck Hex of มี wave นะครับ แต่ว่า cost ค่อนข้างแพงคือ blast soul ไงเออมันกินคอร์สเยอะนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นตัว sub ยูทเบิร์กแหละ แต่ว่าผมเอามาใส่เพราะว่า skill เขาไม่ต้อง fix ว่าต้องติดชื่อยูทเบิร์กครับ เพราะว่า deck Hex Off เนี่ยมันต้องเป็น deck ที่ ride ทับเกรด3ตลอดเวลานะครับ เพื่อกด text persona ride ตลอดนะครับ น้อง skill มันค่อนข้างดีมากสำหรับตัวของน้องนางฟ้าตัวนี้ครับนั่นมันชื่อInucreate Angel นะครับใช่ไหม Inucreate Angel Innu Create Angel นะครับผมโอเค skill ครับเป็น auto rear guard ว่าเมื่อ vanguard คุณลงสนามรายการ ride ทับเกรด3นะครับ soul blast 1 retire ตัวน้องนะครับจากนั้นเนี่ยจะได้หงาย dam 1นะครับแล้วก็เลือก vanguard คุณ1ใบบวก5,000จนจบ turn ก็เอามาหงาย dam ฟรีๆได้1ใบแล้วก็ van เราได้บวกพลังด้วยนะครับโอเคต่อมาครับนี้ก็เป็นของใหม่เหมือนกันนะครับอันนี้เอามาวนของเล่นนะครับ skill เป็น active rear guard turn ละครั้งบอกว่าถ้า vanguard คุณไปเกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่าSorceress เอ้ย Sorceress ในชื่อการ์ดนะครับ retire ตัวมันเลือก critical trigger หรือ front trigger จาก drop zone 1ใบกลับเข้าใต้กองคือเอามาวนวนคีย์ได้นะครับ อันนี้มองไม่เห็นแสงมันสะท้อน นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ใส่2ใบครับผม ต่อมาครับเป็น Painkiller Angel เนาะก็เวลามัน boost เสร็จครับ soul blast 1 retire น้องจั่วนะครับก็มาฝ่ามือเล่นนะครับเกรดหนึ่งก็ประมาณนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมสามารถปรับเปลี่ยนได้บางคนจะไปตัดอันนี้ออก1ใบไปใส่น้องคนนี้4ใบก็แล้วแต่นะครับหรือบางคนแบบว่าไม่ชอบน้อง Angel คนนี้ก็ตัดออกไปใส่ Painkiller ก็ได้เอามาจั่วเนาะโอเคอ่ะสำหรับเกรดหนึ่งก็ประมาณนี้ไปดูที่ฝั่งของ trigger set กันเลยดีกว่านะครับว่าผมใส่ trigger set อะไรบ้างโอเค มาฝั่งของเซต trigger กันเลยดีกว่าว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับก็แน่นอน Hexaorb เนี่ยเขาเป็น deck ที่เรียง top กองอยู่แล้วล่ะเราจะไม่ใส่คีก็ไม่ใช่ Hexaorb อยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้เป็นคีนะครับเป็นคียโซถ้าเราเล่น Hexaorb แล้วไม่ใส่คีเนี่ยก็คือคุณอย่าเล่นเถอะนะครับผมโอเค แล้วเป็นคี7นะครับอันนี้คีธรรมดานะครับผมเป็นมังกรดำแล้วก็เป็น front ครับ front shield เนาะบอกว่ามันเก่าแข่งไปเกรด3สูงกว่า shield บวก5,000เป็น shield 20,000นะครับผมอันนี้ก็ต้องใส่สีอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบคีเนี่ยไปใส่เป็น front art อื่นเพิ่มก็ได้ครับเป็น front 5ต่อมาครับเป็น heal ครับ heal กันเวฟเนาะ skill ว่าเมื่อการนี้ลงช่อง guardian ครับเลือก unit ของคู่แข่งที่กำลังโจมตีอยู่1ใบหาก unit นั้นหาก unit ที่เลือกมีการโจมตี2ครั้งหรือมากกว่านะครับ unit ตัวนี้ shield บวกอีก 15,000ก็เป็น shield 25,000นะเพราะว่าสมัยนี้ Flatbird ค่อนข้าง meta มากครับเพราะว่า deck Flatbird เนี่ยมันได้ตัวใหม่มาที่ soul blast บวก5,000และลูกตีได้อันนั้นมันทำให้ deck Flatbird มันเก่งขึ้นเลยก็เลยใส่ heal กันเวฟมานะครับต่อมาครับเป็น heal art ธรรมดาครับผม heal ธรรมดาใส่2ใบแล้วก็จะเป็นฝั่งของ over trigger นะครับผมบอกว่าจะเช็คเจอเอาออกเกมจั่วหนึ่งแล้วก็ rear guard ทุกตัวสามารถ drive check ได้จนจบครับจนจบ turn นะครับผมโอเคสำหรับตัวของเซต trigger ก็ประมาณนี้ครับบางคนแบบว่าเล่นบางทีอ่ะมันไปใส่ดอก็มีนะครับแต่ผม มองว่า deck Hexaorb เนี่ยมือข้างหนานะถ้าเราไม่ได้ว่าปูบอร์ดเยอะนะครับผมโอเคมาสำหรับตัวของเซต trigger ก็ประมาณนี้ไปดูที่สาธิตวิธีการเล่นของ deck Hexaorb เลยว่าเล่นยังไงนะครับ โอเคนี่คือวิธีสาธิตในการเล่นของ deck Hexaorb Sorceress นะครับอันนี้ผมเซตมือเพื่อให้สาธิตในการเล่นง่ายขึ้นนะครับโอเคผมจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนละกันเพราะ Hexaorb เนี่ยเวลาเริ่มก่อน deck มันจะได้เปรียบกว่านะครับ turn จั่วครับผมอ่ะ ทิ้งเกียร์2ครับ ride ครับเป็นเกียร์หนึ่งคนนี้ครับจากนั้นผ่าน turn เลยโดนสัก1 damage ครับเป็นออเดอร์กระจกเสียได้นะครับผมจากนั้นคู่แข่งเขาผ่านแล้วเนาะแล้วก็จั่วครับ เราทิ้งอะไรก็ได้จังหวะนี้เราจะทิ้งน้องเอ็นเจลก็ได้นะครับผมเพราะเรามือเรามีแล้วทิ้งครับ ride ครับอ่ะ skill เกียร์หนึ่งครับโดนเกียร์สองคนนี้ได้ครับ counter blast หนึ่งครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ฮิวด้วย โอเคถ้าจะฟาร์มก็ลงคนนี้ก็ได้นะครับผม มันบอกว่าโรงเรียนถ้ามันกับคุณติดชื่อ Sorceress อ่ะไม่ต้องไม่บังคับน้องต้องเป็นเกียร์อะไรนะครับอันนี้ติดชื่อ Sorceress ละเปิด2 เลี้ยงไว้นะครับผมจะเลี้ยงไว้ก็ได้อ่ะเลี้ยงไว้แล้วกัน soul charge หนึ่งครับ soul charge เป็นคนนี้โอเคจากนั้นเนี่ยตีครับ10,000 vanguard ครับ เดี๋ยวใช้ครับเกรดหนึ่งครับโอเค10,000 vanguard โอเคเดี๋ยวเราดูสัก2 damage 2 damage ครับถึงแข่งเกรดหนึ่งครับ คีครับโอเค เรา stand เลยครับ จั่วครับ ทิ้ง front ครับ ride ครับเฮสออฟซอสเลครับ skill ครับจากเกรดสามเกรดสองที่โดนเฮสออฟไอทับเปิดสามครับ เรียงไว้เนาะอันนี้ผมเรียงไว้แล้วกันนะครับโอเค จากนั้นเนี่ยเราลงคนนี้เลย counter blast หนึ่งครับ ดูสองใบบนสุดตะกอง หยิบไม่เกินสองใบขึ้นมือครับหยิบสองใบนี้ขึ้นมือครับแล้วมือหนึ่งใบกับเข้าใต้กองผมเอาเป็น heal กับเข้าใต้กองแล้วกัน ครับ เก็บในคนนี้ครับ ลงคนนี้ก็ได้ เปิดสอง เรียงไว้ครับ soul charge หนึ่ง soul เป็น PG เลยแล้วกันครับผมเพราะว่าผมจะเก็บตัวเก็บหนึ่งไง dam เนาะ โอเค battle เลยตีละนะครับผมอันนี้ตีเลย21 van 21 vanguard ครับสองได้ครับผมเกรดหนึ่งครับเกรดสองไม่มี trigger ครับโอเค จากนั้นคนนี้ตีก่อน อันนี้ตีทั่วไปอันนี้ได้ตี rear เขาก็ได้เราตีไม่เขาแล้วล่ะโอเคเราโดนสัก2 damage ครับผม คีครับคีพลัง van front ครับมาเต็มๆเลย นะครับซึ่ง เขาจะกะเขาจะยังไงเนี่ยเขาจะตีเราไม่ไหวนะครับเราก็กาดแบบขอ5,000 5,000โอเคแล้วก็ intercept ก็ได้ intercept นะครับโอเค stand ครับ อุ้ย จั่วครับ persona ride ครับ จั่วครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ <laughs> จั่ว over ด้วยนี่จั่ว over ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ skill น้องครับ soul blast ครับ retire น้องหงาย dam หนึ่งครับ จากนั้น van ปัด5,000นะครับ ลงคนนี้มาต่อก็ได้นะครับมาต่อวูด ลงครับ skill ลงมาครับ soul blast หนึ่ง soul blast คนนี้เปิดสองใบครับแล้วก็เรียงไว้เลยแล้วกันนะครับโอเคแย่มากนะครับ โอ้โหโอเค มือผมไปโดนเอกล้องพอดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เมื่อกี้คือมันทำผิดพลาดมือผมไปโดนกล้องโอเคช่างเรื่องนั้นเถอะนะครับเรามาเล่นต่อเลยครับไล่ออเดอร์ครับ blast หนึ่งครับ soul หนึ่งครับผม soul เป็นเกียร์ศูนย์เนาะโอเคอันนี้ละลายไว้ฝั่งนี้แล้วกันเวลาผมเก็บจะได้ไม่งงเนาะแสดง key หรือ front จากมือหนึ่งใบเป็น front นะครับจากนั้นจั่วก่อน การ์ดที่แสดงแปะไว้ top deck โอเค ไม่น่าจั่วเลย skill เฮกซาออฟครับ blast หนึ่งครับ soul หนึ่งครับ แสดงคีย์หรือ front จากมือไปครับ แสดงเป็น front ครับ front หรือคีย์ก็ได้อ่ะแสดงคีย์แล้วกันเนาะที่ top deck ครับโอเค เรามีโอกาสไดโมแล้วครับผมโอเค อันนี้ตีเลยครับ ออกไปที่ 28 ครับ 28 รวมน้องคนนี้ด้วยจะเป็น 36 ครับ3 drive นะครับผมโอเค drive check ครับ คีย์ครับ สมมุติว่าเขาปล่อยเนี่ย คีย์เรา คีย์ พลังให้ครั้งนี้หมดเลยนะครับ โอเค second check front ครับ แถวหน้าปัดหมื่น เกียร์2ครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ skill คนนี้ครับเดี๋ยวเช็ค trigger ครับ counter blast 1ปัด10,000ครับผมโอเค ครั้งนี้เนี่ยบวกโฆษณา20,000บวกหมื่นจากตัวเองเป็น30,000 30,000คีย์พลังครั้งนี้40,000ครับ40,000 40,000 front อีกเป็น50,000ครับโอเค50,000อ่ะตอนนี้ตี50,000นะ แล้วก็ skill เฮสออฟเนี่ยหนึ่งตัวบวกหมื่นเนาะผมบวกให้คนนี้เนาะ โอเค คือตามหลักเนี่ยเดี๋ยวจะเช็คเจอก่อนต้องบวกอ่ะผมบวกให้คนนี้ละอันนี้60,000ละจาก skill เฮสออฟแล้วก็ได้เจอ front เนี่ยอันนี้บวก10,000โอเค คนนี้ครับออกก่อน 20,000 20,000 20,000 20,000 front 30,000 30,000 40,000ครับ40,000และตีบวก5,000 5 persona ไหลเป็น45,000 vanguard นะครับโอเค อันนี้ตีเลย60,000 2 cri นะครับผมซึ่งแรงมากนะครับใบนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Hex Off คือความจริงเนี่ยอยากจะสาธิตวิธีการเล่นหลายรูปแบบเลยนะ คือจะเป็นการเพิ่ม wave ก็ได้นะครับจริงๆ Hex Off เนี่ยไม่ได้มี การเล่นหรือ combo ที่ไม่ได้ซับซ้อนมาก มันก็คือ Oracle ที่แท้งแหละนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ตัวนี้เนี่ยทำให้ Hex Off เนี่ยมี soul เล่นนะครับผมโอเคแต่ตัว promo นี่อาจจะหาข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าดูตามร้านออนไลน์แล้วตอนนี้ก็แทบทุกร้านแอบจะเกือบจะหมดแล้วล่ะนะครับผมโอเคก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับโอเคก็ตัวของน้องคนนี้ก็มาช่วยเรื่องของหงาย dam ครับบางที Hex Off เนี่ยมันใช้ dam เยอะนะครับ น้องตัวนี้เอามาช่วยหงาย dam ครับซึ่งดีมากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของ Hex Off นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น deck profile อะไร เดี๋ยวรอติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆได้เลยนะครับ ไม่กดจะได้ดูคลิปใหม่ไหมล่ะ <laughs> โอเค แล้วก็ก่อนไปนะครับ ก็ขอชี้แจงก่อนว่าถ้าผมเล่นผิดพลาดผิดประการใด หรือคำนวณในการบวกพลังประการใดสามารถคอมเมนต์มาแก้ไขได้ แล้วก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ